ครับผมสวัสดีครับผมอยู่ตรงข้ามวัดโสธรนะครับหรือว่าหลวงพ่อโสธรนะครับนี่คือแนะนำเพื่อนๆนะครับเวลาหิวนะครับก็ข้ามฝั่งมาเลยนะครับมาหาอะไรทานกันนะครับเมื่อสักครู่จะเป็นร้านหอยทอดนะครับเจ้าดังของที่นี่นะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นหอยจ้อปูนะครับร้านนี้เป็นหอยจ้อปูนะครับผมร้านแรกเลยครับที่เดินผ่านเข้ามานะครับผมก็มาแวะทานกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นผลไม้ดองนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีไข่เค็มนะครับมีปูนะครับปูแป้นด้วยนะครับผม อ่าปูแป้นดองนะครับแล้วก็มีปลาร้านะครับผม ปูม้าก็มีนะครับปูม้าก็มีนะครับอันนี้ปูแป้นมันนะครับผม นี่ครับราคาไม่แพงนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับสำหรับปูแป้นนะครับ ครับแนะนำมาซื้อไปทานที่บ้านเลยนะครับผม นี่ครับขายดิบขายดีนะครับตรงข้ามวัดโสธรนะครับผม นี่ครับ น่าให้เพื่อนๆได้ชิมได้ชมได้นะครับผม บางร้านก็ให้ชิมด้วยนะครับอันนี้ก็เหมาะกับเป็นของฝากนะครับแล้วก็ของทานเล่นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้านแม่เนื่องนะครับผมอ่านะครับ ขนมจากครับผมแล้วก็ ขนมต่างๆนานานะครับอ่าฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านขายพวงมาลัยนะครับดอกไม้แล้วก็จุดเสี่ยงนะครับจุดเสี่ยงก็คือลอตเตอรี่นะครับอ่าประมาณนั้นนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม คนก็ทยอยเดินเข้ามานะครับ ครับเมื่อหิวนะครับผม มาแวะหาอะไรทานกันนะครับร้านแม่เนื่องเจ้าเก่านะครับผมแล้วก็นี่ก็จะเป็นร้านหมูกรอบข้าวหมูแดงข้าวมันไก่นะครับผมครับชอบร้านไหนก็เดินหาเลือกซื้อทานกันนะครับอันนี้จะเป็นน้ำตาลโตนดนะครับผมกะปิเคยกุ้งนะครับแม่น้ำบางปะกงนะครับ แล้วก็มีน้ำผึ้งแท้นะครับน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลโตนดนะครับผมราคาย่อมเยานะครับมีทั้งหมากสดหมากแห้งนะครับใบจากด้วยนะครับผมยาเส้นนะครับประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นร้านขนมจากนะครับผม อ่าเหมาะกับการซื้อไปฝากนะครับถ้าถ้าไม่คิดมากนะครับถ้าไม่คิดมากนะครับ บางท่านก็ถือนะครับ อ่าถ้าซื้อมาแล้วก็จะจากกันอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> นะ นี่ครับแม่ค้าก็อนุญาตให้ถ่ายนะครับผม ครับมาลงรีวิวโฆษณาให้นะครับผมอ่านะครับนี่ร้านสุนทรีนะครับผลไม้ดองแช่อิ่มนะครับประมาณนั้นนะครับ นี่ครับกล้วยฉาบก็มีนะครับผม ครับมะดันมะม่วงครับมะยมอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่า ครับมีทั้งน้ำพริกนะครับน้ำพริกหลายรูปแบบนะครับอันนี้ก็ปลาอินทรีนะครับ ปลาอินทรีปลาหมึกแห้งนะครับผมร้านแม่พรนะครับผม ครับอ่ากุ้งแห้งนะครับกุ้งแห้งก็มีนะครับผม อันนี้กล้วยฉาบอินทิรานะครับกล้วยฉาบอินทิรานะครับก็แม่ค้าก็ให้ชิมแล้วนะครับอร่อยนะครับซื้อไปทานที่บ้านได้นะครับผมอร่อยครับอร่อยนะครับกล้วยฉาบร้านนี้นะครับผม อ่านะครับกองเป็นภูเขาเหล่ากาเลยครับอันนี้คือการ
กากหมูครับ
ทอดมันหมูนะครับหรือว่าทอดกากหมูนะครับอันนี้เป็นร้านหอยทอดนะครับผม อ่าเดี๋ยวแม่ค้าพ่อค้าก็จะผัดให้ดูนะครับผม อ่านี่ครับหอยสดๆนะครับหอยแมลงภู่นะครับผม อ่าเอาน้ำมันใส่หม้อนะครับเอาน้ำมันใส่หม้อนะครับผม อ่าเตรียมที่จะลงมือผัดนะครับนี่ครับ อ่าใส่ถั่วงอกลงไปผัดเลยนะครับผมดังสู้ซ่าสู้ซ่าเลยนะครับ อ่าครับคล่องแคล่วว่องไวนะครับผม อ่าลูกค้าก็รออยู่นะครับนั่งรออยู่ด้านในนะครับผม อ่าตามด้วยหอยนะครับใส่หอยลงไปผัดให้สุกนะครับผม นี้เป็นการทำหอยทอดนะครับหอยทอดนะครับผม อ่านี่ครับคล่องแคล่วว่องไวเลยนะครับผม ครับชวนชิมชวนชมนะครับอ่าใส่ต้นหอมลงไปนะครับผม อ่าอ่าต่อมาก็จะเป็นร้านขายแห้วนะครับ ถั่วนะครับผม อ่าน้ำส้มน้ำมะนาวอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็หมูฝอยหมูทอดน้ำพริกนะครับมีสารพัดอย่างให้เลือกนะครับผม อ่าไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นนะครับอ่านะครับผม ครับเชิญเพื่อนๆนะครับหลังจากไหว้พระเสร็จก็เดินข้ามมาซื้อฝั่งนี้นะครับผม ครับก็จะเป็นร้านตรงข้ามวัดหลวงพ่อโสธรนะครับอ่า อันนี้เป็นร้านเครื่องจักสานนะครับผม อันนี้ก็เป็นของกินนะครับของกินของฝากนะครับมีหลากหลายนะครับ อ่านะครับ น้ำพริกนรกกุ้ง นรกแมงดานะครับอ่าน้ำพริกมันกุ้งนะครับปลาร้าเป็นตัวเป็นต่อนมีหมดเลยนะครับ น้ำพริกตาแดง น้ำพริกแมงดานะครับผม
เราคนบอกรสชาติ
นะครับ รสชาติ <laughs> ชิมได้นะครับ แม่ค้าบอกชิมได้นะครับ อ่านะครับ ถูกอกถูกใจกันเลยครับผม อ่าน้ำพริกกะปินะครับผม แกงส้มนะครับ มีให้เลือกซื้อหลากหลายเลยนะครับ ครับปลาส้มก็มีนะครับ แจ่วบองนะครับ ปลาร้าสับนะครับผม นี่ก็จะเป็นหอยดองนะครับ หอยแครงนะครับ แล้วก็ปูแป้นนะครับ แล้วก็กุ้งนะครับผม อ่า มีทั้งกุ้ง มีทั้งปูนะครับ อ่า นะครับผม นี่ก็อันนี้เป็นกุ้งหวานนะครับ กุ้งหวานกุ้งนึ่งนะครับมีหมดนะครับ
นี่จะเป็นอบเกลือจ้ะพี่อันนี้ปลาทูหอมจ้ะอันนี้ปลาทูมันจ้ะ
ครับปลาทูมันนะครับปลาทูมันนะครับ
อร่อยจ้า ย่างใหม่ย่างร้อนเลย
ย่างใหม่ย่างร้อนเลยครับ นี่ครับ เชิญมาซื้อมาชิมกันนะครับผม อันนี้เป็นมะเขือเทศนะครับ อ่า ราชินีนะครับ พุทราจีนนะครับผม อ่า นะครับ หวานหวานอร่อยอร่อยนะครับ ร้านนี้ก็อีกหนึ่งร้านนะครับผม ชิมกันได้นะครับ ชิมกันได้นะครับ มะม่วงกวนนะครับผม ครับ ราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ อันนี้เป็นละครชาตรีนะครับสำหรับเอ่อมาแก้บนนะครับผมนี่ครับ ก็อนุญาตให้ถ่ายได้แต่ไม่ให้ถ่ายถ่ายคลิปนะครับผมครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับ ต้อม ชาแนล ห้าสามนะครับ สวัสดีครับ